เมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณหน้าค่ายเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ะก็มีการรวมตัวกันของประชาชนปลดแอกในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะที่ไปรวมตัวเรียกร้องนะคะสามข้อต่อรัฐบาลหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็รวมไปถึงการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมไปหลังจากมีการชุมนุม นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่บริเวณหน้าค่ายเสนาณรงค์ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็มีบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมนะคะในนามของคณะนักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอกจังหวัดสงขลาเกือบหนึ่งร้อยคนค่ะ รวมตัวกันที่บริเวณหน้ามทบสี่สิบสองนะคะโดยมีกำลังเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารและก็ตำรวจคอยดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะก็มีการอ่านแถลงการข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลสามข้อก็คือหนึ่งขอให้รัฐบาลประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินที่ได้มีการประกาศออกไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวานนี้ค่ะและสองขอให้มีการปล่อยตัวผู้ชุมนุมบนเวทีคณะราษฎรที่ถูกจับกุมทั้งหมดโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะถือเป็นการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ และต้องไม่มีการรัฐประหารหรือว่ารัฐประหารเงียบค่ะแล้วก็มีการขอให้สสทุกพรรคทุกฝ่ายใช้กลไกรัฐสภาเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะใช้อำนาจทางการเมืองแบบเผด็จการจากนั้นนะคะภายหลังจากที่ได้มีการอ่านแถลงการข้อเรียกร้องทั้งสามข้อเสร็จเรียบร้อยค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะในนามของคณะนักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอกจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้มีการร่วมกันนำพวงหรีดสีดำนะคะไปวางเอาไว้ที่บริเวณหน้าป้ายมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ด้วยค่ะ โดยทางด้านนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะและก็เป็นรองประธานชมรมแพทย์ชนบทภาคใต้ในนามตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะบอกว่า ต้องการให้มีการปล่อยตัวประชาชนนะคะทั้งหมดที่ถูกควบคุมตัวแล้วก็ขอให้รัฐบาลหยุดการรัฐประหารเงียบเช่นการส่งกำลังไปยังรัฐสภาและก็เคารพการแสดงออกของประชาชนที่มาแสดงออกด้วยสันติวิธีซึ่งทางด้านของนายแพทย์สุพัฒน์นะคะได้บอกว่าต้องการให้มีการปล่อยตัวทั้งหมดโดยไม่มีเงื่อนไขด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์ถึงข้อเรียกร้องทั้งสามข้อค่ะ
ครับก็เป็นการแสดงออกนะครับของพี่น้องที่อยู่ในส่วนภูมิภาคเนาะเพราะเราก็ไม่มีโอกาสขึ้นไป ร่วมชุมนุมที่กรุงเทพด้วยข้อจำกัดหลายประการแต่ว่าภาพของการสลายการชุมนุมในช่วงค่ำคืนเนี่ยมันเป็นภาพที่เรายอมรับไม่ได้ ก็เลยคิดว่างั้นเราพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนภูมิภาคในอำเภอหาดใหญ่ก็น่าจะรวมตัวกันแสดงออกนะครับเพื่อ วันนี้ก็มีข้อเรียกร้องหลักๆอยู่สามข้อครับข้อที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้ปล่อยตัวผู้ ที่ถูกจับกุมทุกคนเพราะเขาชุมนุมตามสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย ข้อที่สอง เรา มีจุดยืนชัดเจน ว่าเราไม่ยอมรับการรัฐประหาร หรือการรัฐประหารเงียบนะครับ เช่นการส่งกำลังเข้าไปในรัฐสภาอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกับรัฐประหารประหารเงียบเนาะ แล้วก็ ที่ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่า จุดยืน เรายังเรายังเรียกร้องนะครับให้มีการเคารพการแสดงออกของพี่น้องประชาชนที่แสดงออก โดย สันติวิธีตามวิถีทาง แห่งสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญ ที่อันนี้ก็คิดว่าสำคัญที่สุดมีมวลชนสองกลุ่มเนาะมีการปลุกระดมมวลชน ทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะมา มาประจันหน้ากันอันนี้ก็น่าเป็นห่วง แต่วันนี้ก็รอดูนะครับว่าพี่น้องหาดใหญ่จะออกมาแค่ไหนเนาะ แน่นอน ก็คง ต้องใช้เวลานิดหนึ่งให้พี่น้องได้มีความกล้าหาญในการแสดงออกก็ตามวิถีทางในระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ ไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไร ครับ
อ่านแถลงการแล้วเสร็จในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีการเคารพธงชาตินะคะ ทางกลุ่มนักศึกษาปลดแอกค่ะ ที่รวมตัวกันอยู่หน้ามทบก็ยังได้ร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ พร้อมกับการชูมือสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์แสดงจุดยืนว่าไม่เอาเผด็จการด้วย ก่อนที่จะมีการสลายการชุมนุม แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยระหว่างการชุมนุมก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเมื่อมีชายคนหนึ่งค่ะ ที่ออกมาตะโกนนะคะ สั่งสอนนักศึกษาด้วยประโยคที่ว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษาค่ะ ซึ่งก็มีการเดินไปเดินมานะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็คุณลุงก็ตะโกนโวกเวกโวยวายนะคะว่า เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษานะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยเด็กๆก็ยังคงอ่านแถลงการณ์กันตามปกติ แล้วก็มีการนำพวงหรีดนะคะ ว่าไม่เอาเผด็จการไปวางเอาไว้ที่บริเวณหน้าค่ายมทบสี่สิบสองด้วยค่ะ ซึ่งทางเจ้าที่ได้มีการกันตัวชายคนดังกล่าวออกไปนะคะ ก็การกันชายคนดังกล่าวออกไปก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มประชาชนกลุ่มปลดแอกนะคะ แล้วก็กลุ่มชายคนดังกล่าวด้วย